วันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับพยาธิครับ ซึ่งจะมาเล่าให้ฟังภายใน สิบ นาทีนี่แหละครับ ให้รู้เบื้องต้นนะว่าพยาธิเนี่ยมันมีกี่แบบ ดูอาการยังไง รักษายังไง ป้องกันยังไง ไอการรักษาเนี่ยผมมีตัวยาที่ใช้ประจำมาให้ดูด้วยนะครับ และก็ตารางการถ่ายพยาธิที่แนะนำเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมพ่อใหญ่สมพรจากสวนผสมผสานบ้านจระเข้หิน และก็ฟาร์มแพะและหญ้าหวานพิไลวันครับ อย่างที่บอกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เรื่องของพยาธิเนี่ยผมบอกเลย ถ้าเอาพยาธิมาอยู่สารพัดโรครุมนะครับ วันนี้จะพาทำความรู้จักพยาธิเนี่ยตั้งแต่มีอยู่กี่แบบ ดูอาการยังไงว่าเขาเป็นพยาธิ รักษายังไง ป้องกันยังไง รวมถึงตารางการถ่ายพยาธิที่แนะนำ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เช่นเดิมนะครับ ทุกคลิปของพ่อใหญ่สมพรหากคิดว่ามีประโยชน์ จะแชร์เก็บไปอ่าน แชร์ส่งต่อให้เพื่อน หรือแม้กระทั่งจะดาวน์โหลดเก็บเอาไว้ ก็ไม่ว่ากันครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ ไม่มีห่วงห้าม ถือว่าเป็นเกษตรกรรายย่อยด้วยกัน เรามาช่วยกันครับ มา พยาธิมีกี่แบบนะครับ ปกติเดี๋ยวพยาธิจะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ ก็คือพยาธิภายในพยาธิภายนอก แล้วก็พยาธิเม็ดเลือดนะ บางท่านบางตำราก็จะไม่ใช้คำว่าพยาธินะ ใช้คำว่าปรสิตนะ ก็ความหมายเดียวกันนะครับ พยาธิภายในในกลุ่มไหนนะ ก็กลุ่มพวกพยาธิตัวกลมตัวตืดพยาธิใบไม้อะไรพวกนี้แหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของพยาธิภายนอกก็พวกเห็บเหาไรเหลือบนะครับไรขี้กากขี้เลื้อนอะไรพวกนี้นะ ส่วนพยาธิเม็ดเลือดอันนี้ไม่ใช่ตัวพยาธินะครับ จะเป็นกลุ่มของพวกโปรโตซัวที่จะไปทำลายตัวเม็ดเลือดแดงทำให้เม็ดเลือดแดงแตกแล้วก็แพะเลือดจางนะ นี่คือสามกลุ่มของพยาธินะครับ เอาละมา ลองมาดูในส่วนของพยาธิภายในกันก่อนนะครับ พยาธิภายในหลักๆนะครับ ก็มีสาเหตุนะที่เข้ามาโจมตีเราก็พวกพยาธิตัวกลมตัวตืดส่วนมากเนี่ยมาจากอาหารนะที่เขากินเข้าไปนะครับ อาการเนี่ยก็จะมาจาก อย่างที่เราเห็นสังเกตได้นะ ก็จะซูบผอม เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย ขนนี่ก็จะเริ่มเป็นหยองหยองหยาบหยาบๆนะครับ บางตัวถ้าเป็นเยอะหน่อยก็จะท้องเสีย ถ้าเป็นมากๆโดยเฉพาะพวกพยาธิตัวกลมหรือพยาธิใบไม้เนี่ยนะทำให้เลือดจางเลยนะครับ และสุดท้ายเนี่ยอ่อนแอมากๆก็จะตายนี่นี่คือกลุ่มของพยาธิภายในนะ ส่วนการป้องกันนี่แหละครับ ให้ถ่ายพยาธิทุกสามเดือนนะ ส่วนยาถ่ายพยาธิที่เราฮิตๆกันนะครับ โดยทั่วไปที่ได้ผลเป็นที่ยอมรับ และก็เกษตรกรทุกคนใช้กันก็คือหนึ่งตัวเลวามิโซนะ ตัวนี้มีทั้งแบบฉีดและก็แบบกรอกนะสองแบบเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ฮิต เรียกว่าฮิต number one เลยนะครับ ก็คือในส่วนของตัว อันเบนาโซนะครับ ตรงนี้หรือว่าตัวยี่ห้ออะไรนะ อันบิเทลอะไรนี่แหละนะ ตรงนี้ใช้มากนะ แต่ตัวนี้ให้ระวังหน่อยนะครับ พยายามเลี่ยงกับแพะท้องอ่อนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือตัวไอเวอร์เมก ตัวนี้ก็ได้พยาธิภายในบางส่วนเหมือนกันนะ แต่ว่าเอาไปใช้จะได้พยาธิภายนอกมากกว่านะครับ ส่วน ถ้าเราป้องกันทุกสามเดือนแล้วยังเอาไม่อยู่นะครับ แล้วมีอาการให้เห็น ให้เราถ่ายพยาธิซ้ำนะ รักษาเลย ซ้ำทุก เจ็ดถึงสิบสี่ วันอีกสักรอบสองรอบนะครับ เพื่อตัดวงจรของพยาธิ แล้วก็ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าสามเดือนเอาไม่อยู่นะ ให้เราเพิ่มความถี่เข้ามา เพราะบางทีบางพื้นที่อาจจะเลี้ยงอยู่ใกล้แหล่งที่มันชื้นๆมีน้ำหรือว่า ชอบไปกินตามหนองตามคลองเก่าอย่างนี้นะ อาจจะต้องเพิ่มความถี่ แต่ถ้าในคนที่เลี้ยงแบบขังก็อาจจะยืดออกไปอีกนะครับ อ่ะต่อมาพยาธิภายนอกนะ พยาธิภายนอกอ่าก็กลุ่มพวกเห็บเหานะครับ ไรขี้เรื้อนไร ที่ทำให้เกิดขี้เรื้อนนะ พวกขี้กลากขี้เกลื่อนนะพวกนี้นะครับ พวกนี้แหละ เขาเรียกว่าปรสิตภายนอกหรือว่าพยาธิภายนอกนะ พวกนี้อาการเริ่มต้นเราเห็นพวกสัตว์เขาจะรำคาญก่อนนะ บางทีเอาตัวไปถูๆคอกมั่งนะครับ บางทีก็เห็นมีอาการขนหลุดเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะ เป็นขี้กากขี้เกลื่อนนะครับ อันนี้จะเห็นว่า สังเกตง่ายสุดนะก็แพะก็จะผอมๆด้วยแหละ แล้วสุดท้ายถ้าเป็นมากๆเนี่ย อาจจะนำไปสู่ของพยาธิภายในแถมมาอีกนะครับ เออไม่ใช่ เป็นพยาธิอ่า เม็ดเลือดแถมมาอีกนะ เพราะพวกเนี้ยพอเกาะไปกัดเนี่ยก็จะอาจจะมีโปรโตซัวติดเข้ามานะ ส่วนการป้องกัน ป้องกันยังไงครับ อันนี้ให้เราผมแนะนำเป็นตัว ไอเวอร์เมก หรือ ไอเวอร์เมก เอฟ เนี่ยแหละครับ ให้ฉีดทุกหกเดือน อันนี้ในกรณีป้องกันนะ แล้วก็น้ำยาที่จะใช้ราดพื้นเป็นพวกยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้นะ ราดทุกสามเดือน แต่เวลาราดพวกนี้นะครับ ให้ปล่อยแพะลงไปกินข้าวกินหญ้าข้างล่าง พอไม่มีแพะอยู่บนคอก จัดหนักแล้วครับ ราดให้เปียกโชกให้ทั่วนะ จะได้กำจัดพวกนี้ให้หมดนะครับ แต่ถ้าแพะอยู่ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งทำ <laughs> ให้เขาลงไปก่อน อ่ะ ต่อมาถ้าป้องกันแล้วยังเอาไม่อยู่นะ เจอว่ายังมีเห็บมีหมัดมีไรอยู่พวกพวกนี้นะ ให้เราจัดการเลยครับ ง่ายๆก่อน เอาจากสเต็ปเล็กๆก่อน อาบน้ำให้เขา โดยแชมพูอาบน้ำของพวกแชมพูหมาครับ พวกนี้ใช้ได้อยู่นะ หรือไม่งั้นก็พวกแป้งโรยหรือสเปรย์ฉีดเห็บหมัดของหมานะ อันนี้ซื้อได้ทั่วไปนะ แต่ถ้าแบบนี้ยังเอาไม่อยู่นะครับ ฉีดไอเวอร์เมกซ้ำเลยครับ ถ้าเป็นหนักๆเนี่ย ยังเอาไม่อยู่อีกก็ให้ฉีดซ้ำทุกอาทิตย์เลย ผมเคยฉีดซ้ำนะ สามอาทิตย์เบิ้ลนะ ถึงจะอยู่ก็มีในกรณีที่ว่าเขาเป็น ขี้กลากเยอะๆนะครับแล้วแถมยังถ้ามีผิวหนังที่เป็นขี้กลากขี้เกลื่อนพวกนี้นะผมจะเอาขี้ผึ้ง ยี่สิบแปด เอ ยี่สิบเก้า เอ อะไรพวกนี้นะทาไปด้วยเพราะว่าพวกนี้มันราคาถูกนะ ถ้าไปใช้อีกยี่ห้อดังๆของเจ้าตลาดที่มีกรดซาลิซิลิกเหมือนกันเนี่ยโอ้กระปุกหนึ่งหลายตังค์เลยอันนี้สิบกว่าบาทยี่สิบบาทผมเลยใช้ยี่ผึ้งตัว ยี่สิบเก้า เอ นะครับอย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะจะไปจับขี้กากขี้เกลื่อนครับ ต่อมามาดูพยาธิเม็ดเลือดนะพยาธิเม็ดเลือดอย่างที่บอกนะครับไม่ใช่ตัวพยาธิเหมือนเหมือนตัวตืดตัวกลมนะครับแต่เป็นตัวเชื้อโปรโตซัวที่มันมากับพวกเห็บพวกเหลือบพวกแมลงที่มันไปกัดดูดพวกนี้แหละ มันพาตัวโปรโตซัวนี้เข้ามาด้วย แล้วก็จะไปขยายตัวในระบบเลือด ค่อยๆไปทำให้เม็ดเลือดแดงแตกแล้วก็แพะเลือดจางนะตัวนี้จะทำให้เขาป่วย พอเขาเป็นมากๆนะ แพะเนี่ยกลุ่มนี้อันตรายเลยพยาธิเม็ดเลือดนะครับแพะจะอ่อนแอ นะครับ บางทีก็ไข้ขึ้นนะบางทีก็เริ่มยืนซึมเบื่ออาหารยืนสั่นๆยืนวนๆเป็นงงๆบางทีก็ขาอ่อนลุกไม่ขึ้นไม่มีแรงนะ บางครั้งไม่ใช่เกิดเฉพาะกับแพะผอมนะแพะอ้วนๆก็เป็นนะตัวของพยาธิเม็ดเลือดนะครับวิธีสังเกตง่ายที่สุดเลยอ้วนผอมบางทีดูไม่ค่อยออกสำหรับเคสของพยาธิเม็ดเลือดนะอ้วนๆก็เป็นให้เราดูเปลือกตาเท่านั้นเลยถึงจะสามารถดูได้ว่าเขาเป็นไม่เป็นนะชัวร์ที่สุดดูเปลือกตาเลยครับ ต่อมาการป้องกันนะป้องกันนะครับตัวยาที่แนะนำก็คือตัวเบลินิลนะให้ทุกหกเดือนอย่างผมเนี่ยผมจะให้ตอนเดือนพฤษภาแล้วก็เดือนพฤศจิกาก็คือปลายฝน กับต้นฝนนะครับช่วงนี้ ส่วนถ้าฉีดป้องกันแล้วยังเอาไม่อยู่นะเจอเคสที่ว่ายังเป็นอยู่นะครับ ให้เราเพิ่มการรักษาเข้าไปอีกก็คือฉีดตัวเบลินิลเข้าไปแล้วก็ให้ตัวออกซิเตตา แอล เอ เข้าไปด้วยนะครับแต่ถ้าเลือดจางมากๆเสริมเหล็กไปด้วยก็ดีนะครับ หากเขามีอาการเลือดจางมากๆสิ่งที่เขาจะมีคือภูมิคุ้มกันเขาจะไม่ค่อยดีนะบางครั้งอาจจะมีไข้ก็ต้องแก้ไข้เข้าไปด้วยเลยเนาะ อันนี้ก็คือว่ากันตามอาการที่เกิดขึ้นแต่ตัวนี้อันตรายที่สุดก็คือตัวพยาธิเม็ดเลือดนะครับ มาผมมีตัวอย่างมาให้ดูครับ นี่ครับตัวนี้เห็นไหมครับไม่ผอมเลยนะ ดูสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วครับ มีอย่างเดียวที่ไม่ปกตินะครับก็คือตัวเปลือกตาด้านในขาวซีดเป็นกระดาษเลยครับร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ปกติเลยอยู่ดีๆมีการอ่อนเพลียซึมวัดไข้วันแรกก็ไม่มีไข้อยู่ดีๆ เพลียๆอ่อนแรงแยกตัวออกจากฝูงไม่ค่อยกินอะไรแล้วก็ นั่งลงเฉยๆแบบนี้แหละครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงก็เลยไปดูที่เปลือกตาโอ้โหขาวซีดเป็นกระดาษเลยครับสุดท้ายตัวนี้ เอาไม่ทันนะครับพอร่างกายก็ภูมิต่ำโหสักพักเดี๋ยวไข้มาเดี๋ยวท้องเสียมาเดี๋ยวสารพัดโรคมาเลยครับตรงนี้สรุปว่าผมเอามาดูให้เป็นอุทาหรณ์นะ นี่แหละครับ ไม่รอดนะครับ ตัวนี้ไม่รอด ทั้งที่ร่างกายก็ไม่ได้ผอมแห้งแรงน้อยอะไรนะ กับพยาธิเม็ดเลือด อย่าไปไว้ใจนะครับ สุดท้าย ประเด็นที่ทุกคนชอบถามมากที่สุด แพะยืนโรงต้องถ่ายพยาธิไหม แล้วพยาธิมันจะมาจากไหน นี่ มาดูมาดูก่อนนะครับ อย่างแรกเลยตัวพยาธิภายในมันจะมาจากไหนนะ ถ้าเราเลี้ยงแบบยืนโรง มาจากอาหารที่เราตัดให้กินนะครับ ตัดหญ้ามาเอาให้กินเนี่ย อาจจะน้อย อ่า แต่ก็พอมี ส่วนแพะเล็กเอามาจากไหนทั้งที่กินแต่นมนะ ก็ไปเหยียบขี้ของตัวแม่เขานั่นแหละ ที่มีไข่พยาธิมาด้วย แล้วก็เข้ามาตามซอกตามเล็บที่เขาเดินมาหรือแม้งั้นก็เอาขาที่เหยียบขี้นั่นแหละครับ มาเกาๆถูๆเขี่ยๆนะ ก็เอาพยาธิพวกนี้เข้ามาได้ ต่อมาพยาธิภายนอก พยาธิเม็ดเลือด อันเนี้ยเลี้ยงยืนโรงหรือเลี้ยงปล่อยทุ่งก็มานะครับ มากับเห็บกับเฮากับหมัดเหลือบไลยุง พวกแมงกัดดูดพวกเนี้ยมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเลี้ยงยืนโรงต้องถ่ายพยาธิไหมครับ ต้องถ่ายเหมือนกัน <laughs> แต่ตัวภายในเนี่ยอาจจะห่างหน่อยได้ก็ไม่เป็นไร แต่ต้องถ่ายนะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ชอบถามกันมาก สุดท้ายครับจริงๆเลย ตารางการถ่ายพยาธิที่แนะนำ อันนี้ในกรณีที่ถ่ายปกตินะ แต่ถ้าป่วยจะต้องปรับขึ้น หรืออยู่ในพื้นที่ที่มีพยาธิเยอะก็ต้องปรับความถี่ขึ้นอีกนะ อ่ามาดูส่วนของพยาธิภายในนะครับ กลางๆเลยแนะนำให้ทุกสามเดือน พยาธิภายนอกก็กลางๆทุกสามเดือน ส่วนพยาธิเม็ดเลือดนะครับ ทุกหกเดือน ส่วนที่ผมแนะนำนะ อย่างที่ฟังกับผมก็คือเม็ดเลือดเนี่ยจะพฤษภากับพฤศจิกานะครับ ต้นฝนกับปลายฝน หากเป็นไปได้พยาธิทั้งสามตัวเนี่ยอย่าถ่ายพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวแพะเขาจะรับไม่ไหวนะ ให้ห่างกันหน่อยก็ดี แต่ในกรณีที่ว่าทั้งกรอกทั้งฉีดพร้อมกันเนี่ย ผมก็ทำบ่อยนะ ไม่ค่อยมีผลเสียอะไร แต่ตัวพยาธิเม็ดเลือดเนี่ย ยามันแรง แล้วบางครั้งเนี่ยถ้ามีอาการป่วยด้วยมันจะใช้ถึงสองตัว ผมก็จะไม่ทับกับคนอื่นไม่ซ้ำคนอื่นนะ ผมจะเว้นระยะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเลย ให้เขาได้ฟื้นตัวให้ตั้งหลักก่อน เพราะว่าพยาธิเม็ดเลือดเนี่ยยาค่อนข้างจะแรงแล้วก็ใช้ยาถึงสองตัวนะครับ มาผมมีของฝากครับ มาดูตัวยาสุดท้ายเนี่ยแหละครับ ตัวพยาธิเม็ดเลือดด้านซ้ายนะครับ ก็คือตัวเบเลนิลกับออกซี่เตต้า แอล เอ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตัวพยาธิภายใน ตัวยาอันเบนดาโซกับเลวามิโซนี่ครับ ตัวตรงกลางนะ เหลืองๆเขียวๆตรงนี้นะ ผมก็จะใช้ส่วนของท้องอ่อนจะใช้เลวามิโซน ท้องแก่นะ ก็จะใช้หรือว่าคลอดแล้วตัวอันเบนดาโซสีเหลืองๆนะครับ เพราะตัวนี้ไม่เหมาะที่จะใช้กับแพะท้องอ่อนนะ แล้วก็ฝั่งขวาเอาไว้เล่นกับพยาธิภายนอกนะ เป็นตัวไอเวอร์เมกแล้วก็ขี้ผึ้ง ยี่สิบเก้า เอ นี่ครับคือหน้าตาของยาที่นิยมใช้กันทั่วไป แต่มียาที่มากกว่านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไซเล็กตินลาดหลัง หรือตัวยาอื่นๆผสมในอาหารมีเยอะแยะเลย แต่นี่คือยาที่ทั่วๆไปพื้นฐานเพื่อเอามาแนะนำเฉยๆนะครับ เช่นเดิมครับ คลิปของพ่อใหญ่สมพรสั้นๆ และก็กระชับแบบนี้แหละครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ